แหนแดงนะครับมีประโยชน์มากมายเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับแหนแดงเนี่ยเป็นอาหารให้คนได้นะครับ โดยแหนแดงอ่อนๆนะครับที่เป็นยังไม่ได้เจริญเติบโตเต็มที่เนี่ยสามารถเอาไปลวกนะครับ จิ้มกับน้ำพริกแล้วก็รับประทานได้ เอาไปทำแกงเลียงนะครับ แกงอ่อมได้นะครับ นิยมตามบริโภคกันนะครับ ที่สำคัญนะครับควรทำให้สุกก่อนนะครับ เพราะว่าแหนแดงอาจจะมีไข่พยาธิปนอยู่ได้นะครับ ส่วนข้อที่สองนะครับประโยชน์ของแหนแดงก็คือนิยมเอาปลูกในนาข้าวนะครับ ก่อนที่จะปลูกข้าวนะครับ มีน้ำอยู่ในท้องนาเนี่ยเพาะพันธุ์แหนแดงลงไปนะครับ จะช่วยให้มีปุ๋ยธรรมชาตินะครับ โดยการไถกลบนะครับให้เป็นปุ๋ยนะครับ หรือสามารถเลี้ยงแหนแดงขณะที่ปลูกข้าวไปด้วยก็ได้นะครับ จะช่วยตรึงไนโตรเจน และให้มีธาตุอาหารทำให้พืชเจริญเติบโต หรือว่าข้าวเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ส่วนข้อที่สามนะครับแหนแดงเนี่ยสามารถเอามาเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดได้นะครับ โดยช้อนแหนแดงเนี่ยเอาไปให้ไก่หรือเป็ดกินสดๆเลยได้นะครับ ต่อวันนะครับ ไก่จะจิกกินเท่าที่ไก่ต้องการนะครับ หรือว่าเป็ดจะกินเท่าที่เป็ดต้องการนะครับ จะช่วยเสริมโปรตีนนะครับ เพราะว่าแหนแดงเนี่ยมีโปรตีนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วนข้อที่สี่นะครับแหนแดงเนี่ยจะช่วยบำบัดน้ำได้นะครับ ในน้ำที่เสียหรือน้ำที่เน่าเสียเนี่ยเราสามารถเอาแหนแดงไปปลูกเพื่อบำบัดน้ำให้น้ำมีคุณภาพดีได้นะครับ ส่วนข้อที่ห้านะครับ ถ้าเรามีแหนแดงปริมาณมากๆแล้วครับ เราสามารถนำแหนแดงมาตากแห้งนะครับ หมักเป็นปุ๋ยพืชสดได้นะครับ เพราะว่าแหนแดงมีโปรตีนสูงมากๆนะครับ เมื่อเอาไปหมักนะครับ จะได้กรดอะมิโน ซึ่งเป็นกรดที่สามารถเอาไปทำเป็นปุ๋ยและพืชต้องการได้อย่างมากเลยนะครับ และนี่ก็คือ ห้า ประโยชน์ของแหนแดงนะครับ ที่เราไม่ควรมองข้าม เราสามารถหาจัดสรรมาใช้ได้ต้นทุนไม่มากนะครับ และมีกำไรได้เป็นอย่างดีนะครับ วันนี้มาฝากกันนะครับ ผมพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่คิงเอกยินดีครับ